เอ่อส่วนเรื่องโรงเรียนเนี่ยนะคะ <coughs> ส่วนเรื่องโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวนะคะอ้อกำลังดูว่า อ่า เดี๋ยวอ้ออ่านให้ฟังนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะรับทราบว่าทางกระทรวงพมเนี่ยได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับแก๊งลัทธิเชื่อมจิตนะแก๊งเลยนะ อ่า นะคะที่บก.ปอท.ตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา ยี่สิบหก วงเล็บสาม และวงเล็บห้านะคะตามมาตรา ยี่สิบหก ภายใต้บังคับบทบัญญัติแห่งกฎหมายอื่นไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ห้ามมิให้ผู้ใดกระทำการดังต่อไปนี้ วงเล็บสามนะคะบังคับขู่เข็นชักจูงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรหรือน่าจะทำให้เด็กมีความประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำผิดนะคะ วงเล็บห้านะคะ บังคับขู่เข็นชักจูงส่งเสริมยินยอมหรือกระทำการ หรือกระทำการประการใดให้เด็กไปเป็นขอทานเด็กเร่ร่อนหรือใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการขอทานหรือกระทำความผิด หรือกระทำด้วยการประการใดนะคะเป็นการแสวงหาผลประโยชน์มิชอบจากเด็ก ในนามส่วนตัวและมูลนิธิกองทัพธรรมและทีมอเวนเจอร์กราบขออภัยท่านรัฐมนตรีพมและท่านอธิบดี กรมเด็กนะคะที่พูดจาล่วงเกินไปทั้งนี้เรามีเป้าหมายเดียวกันคือคุ้มครองเด็กแปดขวบตามพรบคุ้มครองเด็ก มิได้มีเจตนาที่จะทำร้ายหรือทำลายเด็กเลยครับ การดำเนินคดีกับแก๊งลัทธิเชื่อมจิตในครั้งนี้ผนึกกำลังหลายฝ่ายนะคะหนึ่งสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติสองกระทรวงพัฒนาและความมั่นคงของมนุษย์หรือพมนะคะสามมูลนิธิธนากองทัพธรรม สี่ผู้เสียหายที่แท้จริงนะคะห้าอเวนเจอร์ทุกคนนะคะหกกำลังใจจากพุทธศาสนิกชนทุกท่านเจ็ดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะผู้บังคับบัญชาและพนักงานสอบสวนทุกท่านนะคะในหน่วยงานกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยเฉพาะปอทนะคะขั้นตอนต่อไปของพนักงานสอบสวนปอทคือการออกหมายเรียก นะคะการออกหมายเรียกหรือหมายจับนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่มีส่วนร่วมในการรักษาสถาบันพระพุทธศาสนานะคะเถรวาทนะคะลงชื่อทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะคะเป็นประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมนะคะซึ่ง เอาแหละนะครบองค์ประกอบทุกอย่างแล้วนะคะหน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะครบหมดเลยนะคะ อ่า กระทรวงศึกษาเหรอตอนนี้ก็ต้องดูอะค่ะว่า เอ่อน้อง ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ อ่าไม่ได้ไปโรงเรียนซึ่งตอนนี้ทราบมาว่าไม่มีสิทธิ์สอบแล้วนะคะก็อ้อคิดว่าเขาก็ตั้งใจที่จะไม่ให้ลูกไปอยู่แล้ว ฉะนั้นเองเรื่องสอบเขาคงไม่ซีนะคะแต่น้องก็คงจะต้อง เรียนไม่ทันเพื่อนก็ต้องกลับมาเรียนใหม่ก็คือซ้ำชั้น นะคะแต่ตอนนี้หาโรงเรียนก่อน นะคะจะมีโรงเรียนไหนรับน้องหรือเปล่า นะอันนี้คือ การกระทำทุกอย่างมันมันส่งผลมาถึงเด็กทั้งหมดอ่ะอืม เอาไว้ใช้เป็นโล่ตำนานทองรอ เด็กอะค่ะอืม จะว่ายังไงดีอะ พอเขาอยู่กับสังคมที่ผู้ใหญ่อวย นะคะ เอ่อฉันไม่ต้องไปโรงเรียน ฉันติดเกมเด็กวัยนี้นะคะถ้าส่งเสริมให้ทำกระทำการดีเขาก็จะทำและก็จะดี แต่ถ้าส่งเสริมให้กระทำไม่ดีเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดี เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันดีเพราะผู้ใหญ่ชื่นชมผู้ใหญ่สนับสนุนฉะนั้นเองเนี่ยเด็กไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดกฎหมายหรือไม่หรือมันผิดอะไรหรือไม่เพราะผู้ใหญ่สนับสนุนไง อ่า อืม เขาบอกมีความรู้ระดับผอ.เอามาจากไหนอะ ฮะ เอามาจากไหน ฮ่านี่แหละค่ะ มัน แล้ว น้องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องไปโรงเรียนนะถ้า นะคะอันนี้ก็เข้าข่ายพรบคุ้มครองเด็กอีกนะคะ อ่ะใช่ค่ะปกติโรงเรียนจะไม่ปฏิเสธเด็กเว้นแต่ว่าเงื่อนไขบางประการถูกต้องค่ะแต่ตอนนี้คือมันเป็นประเด็น ที่สังคมไทยจับตาดูแล้วก็ มันบานปลาย มันบานปลายนะคะ อ่า อืมเห็นคลิปด่าสินแสแล้วค่ะ คือคุณทนวยนี่เขาก็ อืม เป็นลูกศิษย์เบอร์ต้นๆเนาะไม่อวยก็ไม่ได้อีกอะ เพิ่งจะได้เลื่อนขั้นมา เพิ่งจะเลื่อนขั้นจากเป็นหลาน ตัวเองได้เป็นลูกพญานาคและองค์เพชรแล้ว ตอนนี้ลูกลูกเต้าลูกเมียก็ได้เป็นลูกองค์เพชรแล้ว มันก็เลย นี่ไง มันก็เลยเป็นอย่างนี้ไง ก็ว่าเขาไม่ได้นะคะเขาเชื่อแบบนั้นนะเนาะ เออ เออก็ก็ว่าความไปอะค่ะ เออเปิดโรงเรียนสอนเองเออก็ดีนะ ก็ดีนะ คือใช่ค่ะหนึ่งตอนนี้นะคะที่อ้อมองว่าหลายหลายโรงเรียนเนี่ยไม่กล้ารับน้องอาจจะเป็นเพราะว่า เดี๋ยวมีปัญหาอะไรขึ้นมาแม่ก็ไปร้องเรียนไปร้องเรียนไปร้องเรียนไปแจ้งความไป คือมันจะทำให้กระทบกระทบถึง ผู้ปกครองเด็กคนอื่นๆเราห้ามไม่ได้หรอก เนาะเราห้ามไม่ได้ที่เด็กจะล้อกัน จะบูลลี่กันอันนี้เป็นเรื่องที่ห้ามไม่ได้ทั่วโลกแม่งมีหมดนะคะ ยิ่งลูกลูกของเราเป็นแบบนี้เนี่ย นะคะ ลูกเป็นแบบนี้โดนกระแสสังคม เอ่อต่างๆนานาซึ่งเป็นคดีความที่ใหญ่ด้วยระดับชาติด้วยเพราะมันเกี่ยวกับศาสนานะคะ มันก็มีอยู่แล้วที่จะมีแบบล้อกันบูลลี่กันมันห้ามไม่ได้ ฉะนั้นโรงเรียนเองเขาก็ต้องดูว่าถ้าเขารับมาแล้วเนี่ยนะคะโดยพฤติกรรมของแม่ที่เขาเห็นตามหน้าสื่อ มาเยอะมากๆว่า เอะอะคุณไม่พอใจคุณไล่ฟ้องคุณไล่ฟ้องคุณไล่ฟ้องถ้าวันหนึ่งเนี่ย ลูกคุณถูกเพื่อนล้อ นะคะแล้วเกิดการทะเลาะวิวาทชกต่อยกันขึ้นมาสมมุตินะเด็กมันโตขึ้นนะคะ คุณก็จะร้องแจ้งตำรวจมาจับคนนี้คนนี้ซึ่งผู้ปกครองคนอื่นเขาเขาไม่โอเคอยู่แล้วโรงเรียนเขาก็ต้องคิดการไกล ว่าถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย ทางแม่ของเด็ก เขาจะมาอะไรกับผู้ปกครองคนอื่นไหมซึ่งโรงเรียนเนี่ยเขาไม่ได้สามารถควบคุมเด็กได้ทุกคนอ้อถึงบอกว่าคุณจะไปสั่งโรงเรียนว่าเนี่ย จากที่โรงเรียนเขาเนี่ยอยู่กันปกติสุขถูกไหมคะ มีกฎระเบียบสิบข้อสมมุตินะ สมมุติโรงเรียนนี้มีกฎระเบียบสิบข้ออยู่แล้วแต่พอลูกคุณมาอยู่ปุ๊บอ้าวต้องเพิ่มกฎระเบียบมาอีกหนึ่งข้อเหรอว่าห้ามบูลลี่เด็กคนนี้ห้ามพูดถึงซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ โรงเรียนเขาสร้างมาเพื่อ เด็ก อะอย่างนานาชาติเอกชนเขาสร้างมาเพื่อผู้ปกครองคนไหนมีกำลังทรัพย์ให้ลูกเรียนถูกไหมเรียนนะคะรับในกฎเกณฑ์ของโรงเรียนได้แต่ถ้าสมมุติคุณมาแล้วเนี่ยคุณมาเพิ่มกฎเกณฑ์ให้โรงเรียนเพิ่มกฎเกณฑ์เพื่อลูกของคุณคนเดียวจากนักเรียน สองถึงสาม พันคนที่เขาอยู่ในกฎเกณฑ์เดียวกันได้ ภายใต้กฎระเบียบของโรงเรียนนั้นๆเนี่ยเขาทำกันได้อะแต่พอลูกคุณมาแล้วเฮ้ยมันก็ต้องสร้างกฎเกณฑ์มาใหม่เพิ่มอีก หนึ่งถึงสอง ข้อเพื่อคนคนเดียว เพื่อให้อีก สองถึงสาม พันคนเนี่ยปรับเข้าหาคนคนเดียวโดยเอา กฎเกณฑ์มาเพิ่มอีก สองถึงสาม ข้อเพื่อให้ลูกคุณได้เรียนอย่างเงี้ยหรอว่ามันไม่แฟร์ค่ะโรงเรียนเขาก็ต้องมองการไกลว่า อย่างเอกชนอ่ะเขาก็ต้องเสียค่าเทอมที่แพง ถูกไหมคะมันก็เป็นเหมือน เป็นการศึกษาที่เป็นธุรกิจถูกไหมคะเขาก็ต้องมองถึงว่าฉันจะต้องให้คน สามพัน คนปรับเพื่อคนคนเดียวเหรอ อ้อคิดว่าผู้ปกครองไม่โอเคและผู้บริหารโรงเรียนก็ต้องคิดแบบนี้เหมือนกัน อ่า ถูกต้องค่ะ แต่สมมติอ่ะเขาตกลงกันว่าอ่ะได้ฉันรับในเงื่อนไขแต่พอถึงเวลาแล้วเกิดเรื่องเกิดราวกันแล้วครูในโรงเรียนไม่สามารถที่จะควบคุมเด็กได้ทั้งหมด เกิดการล้อเลียนการทะเลาะวิวาทกัน ผู้ปกครองเด็กฝั่งนี้ก็จะไปไล่ฟ้องไหม ไปเอาเรื่องพ่อแม่เขาเอาเรื่องเด็กมันเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้อีกฉะนั้นเองโรงเรียนก็อาจจะตัดปัญหาว่าไม่รับดีกว่า คิดถึงคนส่วนใหญ่ เขาก็ไม่ได้ต้องการตัดการศึกษาเด็กนะคะ แต่เขาคิดถึงคนส่วนใหญ่ นะคะที่อยู่ในโรงเรียนว่า โรงเรียนต้อง ทำตามใจคนใดคนหนึ่งหรอ สวัสดีค่ะทนายเดชาสวัสดีค่ะจุกรูนะคะสวัสดีค่ะ อ่า พอพอโรงเรียนเขาอาจจะประเมินแล้วว่าโอ้โหถ้ามาแล้วเนี่ยปัญหาตามมาอีกเยอะแน่นอนเขาก็อาจจะตัดปัญหาโดยที่ไม่รับ เท่านั้นเอง นะคะตัดปัญหาโดยที่ไม่รับเลยจะได้จบๆฉันเองตอนนี้กรรมตกที่ใครกรรมตกที่เด็กเด็กไม่เรียนหนังสือนะคะหนึ่งเดือน ยี่สิบหกนี้ครบหนึ่งเดือนนะคะ เวลาเรียนขาดและนะไม่มีสิทธิ์สอบแน่ๆนะคะ นานเกินเคสนี้ใจเย็นๆนะคะใจเย็นตอนนี้ทางปอทก็ทำงานเต็มที่นะคะอันนี้คือการที่ เรามาแจ้งความดำเนินคดีเพื่อให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนหาหลักฐานหาข้อเท็จจริงนะคะอย่างอื่นถ้าเราไปฟ้องตรงเราฟ้องได้ค่ะแต่มัน มันไม่โอเคกับการฟ้องตรงโดยที่โอ้ไหนจะเส้นทางการเงินไหนจะการตรวจ สอบนะคะเรียนที่วัดได้ วัดก็น่าจะรับอยู่ค่ะ พระท่านน่าจะรับอยู่แต่ว่าเขากล้าไปเรียนไหม ยิ่งเรียนวัดยิ่งแล้วเลยค่ะพี่เด พอเรียนวัดปุ๊บเนี่ยโอ้โหเป็นองค์เพชรมาเนี่ย นะคะเป็นองค์สักยมุนีลงมากำเนิดเนี่ยนะคะสวดมนต์จบไหม ไปนั่งกับเพื่อนในโรงเรียนวัดเนี่ยโรงเรียนวัดเขาสวดมนต์จบนะเผลอๆพาหงได้ด้วย เผื่อน้องไปน้องสวดมนต์ไม่ได้ทำยังไงอะ ไม่เขินแย่หรอ หนักเลยคราวเนี้ย อะไรองค์เพชรสวดมนต์ไม่เป็น โหพระพุทธเจ้าลงมาเกิดสวดมนต์ไม่ได้ อ่ะ คุณเคยเห็นน้องสวดมนต์ไหมอ่ะ คุณไม่เคยเห็นน้องสวดมนต์ อ่ะนั่นไงนะโมสามจบได้ไหมก็อีกแหละเห็นไหมล่ะ ฉะนั้น อ้อมองว่า หนึ่งเขาไม่ให้ลูกเรียนโรงเรียนเอกชนหรอกนะคะ โอ้เข้าไปยังไงก็โดนค่ะโดนค่ะ โดนบูลลี่แน่นอนโดนโดนล้อเลียนแน่นอนค่ะ อ่ากายสังขารน้องยังเด็กแต่ใจน้องไม่ใช่ไม่ใช่เด็กไงที่เขาพูดใช่ไหมกายสังขารยังเด็กค่ะ แต่ความคิดความอ่าน เออจิตวิญญาณของเขามันไม่ใช่เด็ก อืม เขาบอกว่าเณรท่องจำ เอ้า แรกๆมันก็ต้องทักท่องจำก่อนไหมอะ ไม่ท่องแล้วมันจะจำไหมอะคะ อยู่ดีจะเอาหนังสือสวดมนต์มาแปะใส่หน้าเลยแล้วพูดได้เลยเป็นไปไม่ได้ค่ะ เด็กทุกคนก็ต้องท่องจำสวัสดีครับวิน อิงปิดประตูเข้าหน่อยลูกอุตส่าห์หนีมาในห้องแล้วนี่ อ่า ไม่ได้บูลลี่น้องนะคะแต่อ้อกำลังเปรียบเทียบกำลังพูดถึงว่า ถ้าน้องณตอนนี้นะคะผลกระทบจากผลพวงจากการกระทำของพ่อแม่มากกว่าที่ทำให้เด็กนะคะหนึ่งขาดการศึกษาแน่ๆตอนนี้ เรียนต่อยากมากๆหาที่เรียนยาก เข้าวัดห้ามยักคิ้วนะ อืมพี่เดชเข้าวัดห้ามยักคิ้วนะคะเพราะเดี๋ยวจะโดนเพื่อนดีดหนังตาใส่ ไปยักคิ้วสุ่มสี่สุ่มห้าเดี๋ยวโดนเด็กวัดนักเรียนวัดดีดหนังยางใส่ปักเขาให้ปัดร้องไห้ไปฟ้องแม่อีกยากอีกแหละ ยากอีกแหละ เออ แม่ก็ต้องไปไล่ฟ้องเจ้าอาวาสอีกทำไมไม่ดูแลลูกไม่ได้ดูแลลูกศิษย์เลยให้มาด่าลูกอีกยากอีกสรุปไปเรียนที่บ้าน <laughs> เออไปเรียนที่บ้านแล้วคราวเนี้ยพอไปเรียนแล้วมีปัญหากับคนไปทั่วเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่อยากรับแล้วอ่ะเขาก็ไม่อยากรับอีกแล้วอ่ะ อืม นะคะไม่อยากรับแล้ว โอ้โหณตอนนี้น้องจะเออน้องแปดเก้าขวบเนาะจะเข้าเก้าขวบ เด็กเนี่ยเขาจะเริ่มมีสังคมกับเพื่อนมากขึ้นในช่วงวัยที่จะเข้ามัธยมต้น นะคะ อ่าก็คือมหนึ่งที่เขาจะเข้ามัธยมต้นแล้วสังคมเขาจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ เหมือนลูกชายอ๋อเนี่ยตอนเขาเรียนเรียนประถมเนี่ยนะคะ คือเขาจะเป็นเด็กงงแงงงแงงเลยค่ะแต่พอเข้ามัธยมปุ๊บคือแบบอีกเวอร์ชั่นเลยสังคมเด็กมัธยมต้นจะจะโตขึ้นขึ้นมาอีก step หนึ่งเริ่มมีเพื่อนเริ่มมีเพื่อนรักมีกลุ่มเพื่อนมีติดเพื่อน นะคะ อ่า เดี๋ยวจะอ้างว่าไม่มีโรงเรียนไหนรับหนีออกนอกประเทศเลยบ้านเมตตาดีไหม <laughs> อันนี้ก็แรงเนาะ ทนายเดย์บอกว่าบ้านเมตตาดีไหม ก็พยายามพมเขาพยายามอยู่ที่จะแยกเด็กมาสอบ อันนี้บ้านเมตตาเลยนะคะอืม คือ คือในเรื่องการการการ การเลี้ยงดูอย่างนี้ดีกว่าแรกๆเลยที่ไปลงพื้นที่ที่พมไปเนี่ยนะคะตามหลักแล้วเนี่ยพมมีอำนาจ แยกเด็กสอบสิบสองชั่วโมง จะยินยอมไม่ยินยอมก็ช่างค่ะอันนี้สามารถทำได้ แต่ครั้งแรกอ้อคิดว่าน่าจะมีอะไรหลายอย่างที่เป็นอุปสรรคพมที่นั่นเลยยังไม่กล้า มันก็เลยลามมาถึงทุกวันนี้ว่า เอ่อ ทำอะไรลำบากแหละนะคะเพราะว่าเขาก็นั่นนี่นู่นขู่มาแล้วก็ฟ้องเจ้าหน้าที่มาแต่ถ้าณตอนนั้นเนี่ย สิบสองชั่วโมงนะคะเจ้าหน้าที่สามารถแยกเด็กออกมาสอบได้เลยโดยที่ไม่มีพ่อแม่มานั่งดูห้ามค่ะ ห้ามเลย อืม เฮ้อ เฮ้อ โต้ก็ไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ตรงนั้นเนาะเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะ อาจจะมีแรงกดดันหลายอย่าง หลายอย่างมาก ซึ่งวันนั้นเอาจริงๆเนี่ยวันที่ที่ เข้าไปบ้านเนี่ยนะคะ ที่จริงแยกได้แหละแต่อ้อก็ไม่รู้ว่าด้วยด้วยเพราะอะไรเจ้าหน้าที่ทำงานลำบากค่ะหลายๆอย่างหลายๆเคสนะคะเอ่อหลายๆพื้นที่จะจะจะไม่เหมือนกัน แม่จะทำให้คนเกลียดน้องอันนี้ก็นั่นแหละ คืออ้อมีอ้อเห็นนะบางส่วนนี่คือเกลียดเด็กเลย เพราะเด็กก้าวร้าวรุนแรง นะคะ แต่ ในมุมอ้ออ้อไม่เคยเกลียดเด็กนะอ้อถือว่าเขาก็ยังคือเด็กต่อให้เขายักคิ้วหลิวตาทำปากเบี้ยวแลบลิ้นปิ้นตาเอาฟันสวกหน้าอ้อก็ไม่ได้รังเกียจเลยค่ะเพราะอ้อมองว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ผู้ใหญ่คอยเสี่ยมสอน ให้เขามีพฤติกรรมแบบนี้โดยสิ่งที่เขาทำเนี่ยเด็กทำเนี่ย เขาไม่ได้คิดว่าเขาผิดหรือก้าวร้าวค่ะเพราะ สังคมของเขาเนี่ยอีผู้ใหญ่เนี่ย อุ้ยดีอุ้ยเก่งอุ้ยฉลาดน้องเป็นองค์เพชรน้องเป็นเทพน้องไม่เคยผิดน้องทำอะไรไม่เคยผิด มันจะเป็นแบบนี้ เขาก็เลยคิดว่าอ๋อสิ่งที่เขาทำไม่ผิดนี่ ใช่คุณสปอยเด็กค่ะคุณสปอยเด็กจนเขาเสียคน นี่ยังแค่แปดเก้าขวบนะคะถ้าโตกว่านี้แล้วเนี่ย เอากลับคืนมายากมากเลย อ่า นกแสกยิ้มเหมือนว่าไม่มีใครทำอะไรเอาเดี๋ยวก็รอดูไงคะ รอดูค่ะ อ่าก็อย่างเงี้ยบางคนบอกมองว่าน้องก้าวร้าวเกินจะ เกินกว่าจะเอ็นดูนะคะแล้วก็ เอาจริงๆอันนี้อ้อเห็นเห็นเยอะมากที่ออกมาด่าเด็กซึ่งของอ้อเว้นไว้นะคะอ้อไม่ได้ต่อว่าเด็ก อ้อกำลังโฟกัสที่แม่มากกว่าที่ที่เหมือนที่ทนายนันชัยบอก มาตรายี่สิบหกวงเล็บสามวงเล็บห้านะคะ อันนี้พมเป็นคนแจ้งดำเนินคดีค่ะไม่ใช่พวกเราของพวกเราอ่ะแจ้งไปแล้ว ที่มันช้าก็ก็อยู่ที่พมมาแจ้งเพิ่มนี่แหละมันใช้เอกสารเยอะมากค่ะ ต้องแยกพ่อแม่มันก็ไม่ต่างกันกับแยกเด็กนั่นแหละ ขออนุญาตดื่มน้ำ ทำไมไปทัวร์ธรรมะ อ่า วันที่ไปทองหล่อ เขาน่าจะไปก่อนไหม อ่า เพราะว่าเขาก้าวร้าวเพราะผู้ใหญ่อะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เขาน่าจะย่องไป อืม พี่อ้อไว้ผมยาวดีกว่าครับ อือหือ
แม่ดูดิ
น่าจะโผล่ไปก่อนวันนัดไหม
โอ้ยจี
อืมก็ ก็คิดว่าศาลท่านคงจะเห็น และคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ แล้วคลิปวิดีโอเนี่ยก็ล่าสุดอ้อคิดว่าศาลพม.ก็น่าจะเก็บไว้ส่งศาลอีก ฉันเพิ่งตัดผมเอง ทำไมมันไม่สวยหรอ <laughs> เอา ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ที่ชอบ แต่ว่าคนที่ไม่ชอบเนี่ย ต้องขออภัยจริงๆที่อ้อทำตามคุณไม่ได้นะคะ
ตึ๊บตึ๊บ
เออ เพราะว่าผัวฉันยังไม่ติฉันเลย ไม่เป็นไรหรอก ขอบคุณนะคะ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสจะไว้ผมยาวนะ พี่อ้อช่วยอ่านเมนูหน่อยค่ะ ว่าจะใดคะ คุณสมคะ พี่อ้อไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วนะคะ วันนี้เจออดเจอพี่อ้อค่ะ พี่อ้อไว้ผมยาวสวยกว่า ค่ะ
สวยหมดแหละ
<laughs> ลูกบอกว่าสวยหมดแหละ เปลี่ยนลุคบ้างค่ะ เออ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์บ้างนะคะ เธออย่ามาโอนอัวน้ำหัวสันปล่อยสลุด เดี๋ยวมันยาวมันก็ยาว เออ เธออย่าเพิ่งโอนอัวน้ำหัวสัน <laughs>
ปีนปีนปีนเหรอปีนเหรอ
เจ้าหน่อยก็โอนอัวน้ำจมูก เจ้าหน่อยก็อัวน้ำปากน้ำคิ้วอยู่นี่ละ เออ เข้าใจอยู่กับหมักนะได้ เออ
ปิ๊บปุ๊บ
<laughs> เธออย่ามายากน้ำหัวสั่นกะย่าดอก
นอน
เอาก่อนเด้อมึงอย่างอีกบัดนี้ แป๊บนึงนะคะ ยังไม่หนีหรอกนะคะ เขายังไม่หนีหรอก อ่า วันนี้เขาน่าจะตั้งหลัก พอเขาเห็น เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ออกมา live ฉ่ำ เธอเชื่อฉันสิ เขาก็ออกมา live ฉ่ำนะจ๊ะ เออ เขาสิหนีไปซ้าย บ้านซ่องเขาออกใหญ่โต ทนวยแซะอีกแล้ว โอ๊ยปล่อยค่ะ นั่นล่ะ แซะบ่ลืมหูลืมตา แซะแม้กระทั่งเพศแม่เจ้าของจนปากจูเท่ารูเข็มแหละ เออ ก็ให้เขาแซะไปค่ะ
No.
เขาสั่งสันเนาะ ก็เขาสั่งสันเธอใช่เขาย้องสันมาซะ เขาก็บ่ได้ย้อง เขามักผู้ใดเขาก็ย้องผู้นั้น แต่เขาเกลียดต้นอ้อ เขาก็เขาก็ว่าดิฉันแหละค่ะ เพราะดิฉันเขาไม่ได้ชอบไง แต่ถ้าเขาอันนั้นพิธีกรให้ปลาวานปลาโลมาปลากระทูอะไรอีกแล้วขอบคุณนะคะ อืม สายเปย์ของหนู ปลาวานเกยตื้น ปลาซิวปลาซ้อยบ่ได้ปลาซิวปลาซ้อยได้
โอ้ย
เออ โอ้โห แซะหมดค่ะ สินแสรุ่นราวคราวปู่ แซะผู้หญิง แซะ แซะหมดทุกอย่าง เขาเหมือนตัวอะไรนะ ไฮยีน่าไหม เออ มักกัดแทะกัดเล็มอันซากนะ อีหลี อะไรอ่ะ
ไม่ยาก
พยาธิบอก หน้าก็เหมือน เออ จริงๆค่ะ แซะทุกคนนะคะ ที่ไม่ได้เห็นด้วยกับตัวเอง เออ จอนนี่โดนแกงเชื่อมจิตโทรขู่อัดเสียงไว้หรือเปล่า จอนนี่อัดเสียงไว้ไหม
ไม่อยู่
บ่มีปัญญา
ไม่อยู่
อัดเสียงไว้เนาะ ดี เสียงมันเป็นเสียงใครน่ะ ส่งมาให้พี่ฟังหน่อย เออ เสียงผู้ชายใช่ไหม ส่งมาหน่อย เดี๋ยวพี่จะ ส่งมาหน่อยจอนนี่ เดี๋ยวพี่จะให้ ให้สายลับพี่ที่เคยอยู่ในนั้นน่ะ ฟัง จะได้รู้ว่าเป็นใคร อะไรต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะ มีพระนางพญาเยอะอยู่ ขอบพระคุณนะคะ ทักมาหาอ้อหลังบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวอ้ออันนั้นให้ เออ จอนนี่ส่งมาให้พี่อ้อฟังหน่อยว่าเสียงใคร เดี๋ยวพี่อ้อจะไปสืบให้ นะคะ
ขนเต็มไปหมดเลย
เบอร์โทรเช็คได้นะจอนนี่ เดี๋ยวพี่อ้อเช็คให้ค่ะ ว่าใครเป็นเจ้าของเบอร์โทรนี้ สืบได้ไม่ยากเลยจ้ะ
Oh my god.
อ๋อ ให้เขาทักมา โอเค ส่งเบอร์โทรมาเลยจ้ะ เดี๋ยวเช็คให้จ้ะ รู้ยันพิกัดนู่นแหละ ว่าเขาอยู่ที่ไหน นอกจากว่ามันไปซื้อซิมเติมเงินมา แต่ลงทะเบียนมันจะขึ้นค่ะว่าลงทะเบียนชื่อใคร ตามได้ไม่ยากจ้ะ นอกจากว่ามึงไปใช้ซิมพม่า กูตามไม่ได้ เออ แต่ถ้าเป็นซิมไซซิมไทยทุกเครือข่ายส่งมาค่ะ เดี๋ยวถามให้ เดี๋ยวไปสืบให้
แม่ออกไปได้แล้วหนูจะไปอาบน้ำ
อืม ข้างนอกเขากินเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
เอาถืออันนี้มาให้แม่หน่อย ขออนุญาตย้ายไปข้างนอกนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างเข้าสู่สภาวะปกติ ซักผ้าเสร็จแล้ว ล้างจานเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวไม่ตากผ้านะ
ซักผ้าแล้วจ้า
เดี๋ยวไม่ตากผ้า
กินข้าวแล้ว
เดี๋ยวไม่ตากผ้า
ไล่แม่ออกจากห้อง
เดี๋ยวเอ็ไม่ตากผ้า
เดี๋ยวคือฉันขอย้ายถิ่นฐานก่อนนะจ๊ะทุกคน <laughs> มาแล้วมาแล้ว
ว้าย
ทำไมแอร์มันเย็นอย่างนี้
โอ้ย
เออมาดิฉันก็มานั่งที่เก่าของดิฉันนะคะ ทำไมแอร์มันเย็นจังอะ ไปอาบน้ำไปไปไป
โบ โบอยู่
ห้องใหม่น้ำอิงยังไม่เสร็จเลยค่ะ ยังไม่ได้ส่งที่นอนกลับไป เอ่อ ใช่หนาว
ปิดแอร์ทำไม
เอาผ้าห่มน้อยมาให้แน่หนาว ป้ายนั้นป้ายนั้นป้ายอะไรคะอ๋อบ้านเขียวค่ะเวลามีคนสั่งเสื้อสั่งอะไรนะคะทักมาได้
Yeah, bro.
เออ นั่นน่ะเห็นไหมมันก็จะมีเสียงจามเสียงตดเสียงไอมีคูเสียง
ของขาย
เพจจริงต้องซักผ้า
ซักเลย
พอแล้ว ยาฮู <laughs> จามทีสะดุ้งทั้งบ้าน เนี่ยไปเล่นแมวมาเห็นไหมเป็นเลยเห็นไหมบอกแล้วบอกกี่ครั้งแล้ว
ใจมันรักอะ
ใจมันรัก อืม นั่นไงปิดเครื่องซักผ้า แล้วก็ตากผ้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวสั่งขี้มูกต่อ บ่มียัง บ่เคยมีมุมส่วนตัว <laughs> น้ำอิงเรียนยุวะค่ะไม่มีลูกเสือนะคะ
ยุวะพันผ้าพันคอก็ยาก เช่นปุยะ